สวัสดีค่ะทุกคน เย็นนี้กูรูก็มาห่อส้มโอนะคะ ส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาเนาะ ลูกมันใหญ่แล้วนะคะพี่น้องจ๋า กูรูห่อเป็นรอบสองเนาะ ตอนนั้นลูกเล็ก กูรูก็เอา เอาถุงแบบนี้มาห่อเนาะ สั่งถุงแบบนี้มาห่อเนาะ พอดีส้มโอมันโตโตเต็มถุงแล้วเนาะ กูรูต้องห่อเป็นรอบสองเลย เพราะว่ารอบแรกกูรูก็ไม่รู้นะว่า อืม ถ้ามันใหญ่แล้วมันจะออกไม่ได้ เราต้องเอาถุงใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะ กูรูก็ไปซื้อถุงมาใหม่ก็หายากยากถุงนะ กูรูก็เลยได้ถุงแบบนี้มาเนาะ มันเป็นถุงหูหิ้วนะคะ กูรูหาสีดำมันก็ไม่มี ก็ได้สีนี้มาเนาะ เก้าคูณสิบแปดนะ กูรูหาเก้าคูณยี่สิบก็ไม่ได้ กูรูว่าอีกหน่อยมันโต กูรูก็ได้เปลี่ยนอีกแล้วนะคะพี่น้อง เป็นงานเป็นการเลยนะคะ ส้มโอก็ ลูกใหญ่แล้วนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มันใหญ่แบบนี้แล้วมันก็ มันคับถุงแล้วเนาะพี่น้อง กว่ากูรูจะได้ถุงมาแบบนี้นะคะ มันก็มีเยอะด้วยนะคะพี่น้อง ข้างบนนู่นที่ไม่ได้ห่อก็มีนะคะ ข้างล่างก็มี กูรูถึงได้รีบ รีบซื้อถุงหาถุงใหญ่มาใส่เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ดูสิคะพี่น้องจ๋า ส้มโอของเรา ข้างบน ที่มันสูงเกินกูรูก็ห่อไม่ได้เนาะ ที่มันสูงเกินแบบนั้นนะคะ ห่อไม่ได้ก็ทิ้งมันไว้แบบนั้นนะคะ เสียดายจัง กลัวแมงจะเจาะเนาะ นั่นค่ะพี่น้อง กูรูจะขยายให้ดูนะคะ ไอ้ที่กูรูห่อไม่ถึงมันเนาะ บันไดก็มีแต่กูรูขึ้นสูงไม่ไม่ค่อยได้นะ แค่สามขั้นบันไดก็สั่นแล้วพี่น้อง กูรูไม่ไม่ขึ้นต้นไม้เลยนะคะ แต่มันจำเป็นต้องขึ้นเนาะตอนนี้ แต่ก็ขึ้นได้แค่สามขั้นบันไดนะคะ ส้มโอของเรามันโตหมดแล้ว มันเต็มถุงคับถุงหมดแล้วเนาะ ดูสิคะข้างล่างข้างบน ต้นนี้ดกนะคะ มันร่วงไปก็มีนะคะพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะคะ กูรูจะห่อส้มโอก่อน เราต้องเอาถุงออก ต้องตัดถุงทิ้งอีกแล้ว ตอนแรกกูรูว่าถุงนี้ไปใช้กับห่อน้อยหนาได้เนาะ แต่ส้มโอมันโตเต็มแล้ว ออกยากแล้วก็ต้อง กูรูก็ต้องเอากรรไกรตัดมันออกมาเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ